สวัสดีค่ะทุกคน รู้ไหมเอ่ยนี่คืออะไร ไม่ใช่จีวรพระ แต่คือขนมลา นี่ค่ะคนขนมลา เหมือนจีวรพระเลยไหมขนมลา คือขนมของจังหวัดสุราษฎร์ในในเทศกาลงานทำงานบุญสารทเดือนสิบค่ะ ส่วนผสมแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมคะ ไข่น้ำตาลโตนด อันนี้คือชอบกินนะคะ เป็นคนเหนือแต่ชอบกินขนมลา อืม สวัสดีค่ะ อร่อยมาก เป็นขนมประจำถิ่นของภาคใต้ ในงานบุญสารทเดือนสิบที่เป็นเป็นขนมหนึ่งในห้าของขนมทั้งหมดที่เอาไปถวายทำบุญให้กับพระสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะทุกคน อืม อร่อย กว่าจะทำได้หนึ่งผืน เท่าที่ดูในคลิป YouTube นะคะทุกคนที่เขาเอาไปแกว่งๆอย่างเงี้ย แล้วกว่าจะได้เป็นตะข่ายอันนี้ออกมา แล้วก็อร่อยแบบนี้ สุดยอดเลยค่ะ อืม เขาทำยังไงอ่ะ ผืนในผืนผืนมาเลยผืนใหญ่มากค่ะทุกคน เป็นผืนผืนมาเลย ใหญ่มาก แล้วจะกินยังไงให้หมดคะเนี่ยโอ้เหมือนรังนกเลย เป็นตะข่ายเหมือนรังนก อืม อร่อยค่ะ ใครยังไม่เคยลองไปลองดูนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ